ในกล้อง Fujifilm นะครับ สามารถถ่ายภาพซ้อนที่ตัวกล้องได้เลย โดยจะได้ทั้งไฟล์ JPEG ที่ซ้อนภาพนะครับ แล้วก็ไฟล์ RAW ที่เป็นต้นฉบับ โดยใช้ระบบถ่ายภาพซ้อนแบบ Multiple Exposure ใน Drive ซึ่งเลือกการทำงานได้ทั้งหมด 4 รูปแบบ ซ้อนกันได้สูงสุด 9 ภาพนะครับ วิธีการใช้งานให้ไปที่ Drive Multiple Exposure จะมีให้เลือก 4 แบบด้วยกัน Additive เป็นการซ้อนภาพโดยมีการรวมความสว่างเข้าด้วยกันนะครับ เมื่อถ่ายภาพซ้อนเนี่ยภาพจะสว่างขึ้นเรื่อยๆ จะต้องมีการปรับแสงให้ Under ลงเล็กน้อยในแต่ละภาพนะครับ เพื่อให้ภาพสุดท้ายเนี่ยไม่สว่างเกินไป Average เป็นการซ้อนภาพโดยการเฉลี่ยแสงเข้าด้วยกัน จะไม่ทำให้ภาพสุดท้ายเนี่ยสว่างเกินไป
Light เป็นการซ้อนภาพบริเวณส่วนมืดเข้าด้วยกันนะครับ โดยกล้องจะวิเคราะห์ว่าภาพตรงไหนเนี่ยเป็นส่วนสว่าง แล้วซ้อนภาพที่ส่วนมืด เก็บส่วนสว่างเอาไว้ Dark เป็นการซ้อนภาพส่วนมืด โดยกล้องจะวิเคราะห์ว่าส่วนใดเป็นส่วนสว่าง แล้วซ้อนบริเวณส่วนสว่างนะครับ เก็บส่วนมืดเอาไว้
ในขั้นตอนการถ่ายนะครับ เมื่อเปิดระบบถ่ายภาพซ้อนที่ Drive แล้วเนี่ย จะขึ้นไอคอนภาพซ้อนกับเลข 9 ที่หน้าจอฝั่งซ้ายมือ เมื่อถ่ายภาพแรกเสร็จตอบโอเค เพื่อถ่ายภาพต่อไป หรือ Shift Focus Silver ไปทางซ้ายเพื่อถ่ายภาพใหม่ กล้องจะแสดงภาพซ้อนที่ได้ล่วงหน้าให้เห็นก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์ เราสามารถปรับความสว่างเพิ่มเติมได้ ส่วนตัวเลขจำนวนภาพซ้อนนะครับ ก็จะบอกว่าเราถ่ายไปแล้วกี่ภาพจากทั้งหมด 9 ภาพ จากนั้นถ่ายภาพแล้วตอบโอเค ซ้ำไปเรื่อยๆ จนครบที่ต้องการ หรือถ้าครบแล้วนะครับ โดยยังไม่ถึง 9 ภาพเนี่ย เราก็กดปุ่ม exit สามารถถ่ายสูงสุดได้ 9 ภาพ ในโหมดถ่ายซ้อนเนี่ย แต่ละภาพที่ถ่ายในขั้นตอนการซ้อนจะถูกเก็บไว้เป็น RAW ไฟล์ด้วย ถ้าเราตั้งเป็น RAW ไฟล์เอาไว้